สวัสดีครับพี่น้องเกษตรพึ่งตนช่องเกษตรพึ่งตนกับไม่แล้วครับผมมาเยี่ยมฟาร์มน้องเพิ่นเนาะฟาร์มน้องน้ำเนาะครับเนาะซื้อฟาร์มน้องน้ำแม่นบ่
จ้า
อยู่บ้านละบ่ครับผมเคยมาอัปเดตให้เพิ่นแล้วครั้งหนึงเนาะครับเนาะ ลูกค้าก็โทรมาหลายพี่น้องอยากได้แพะว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่ใครมีเนาะฉะนั้นก็ขายจนเบิดแล้วครับผมพี่น้องแต่ช่วงนี้ก็มีแพะเข้ามาเรื่อยพี่น้อง มีแพะเข้ามาเรื่อยก็มีหลายก็มีแบ่งปันให้พี่น้องบ่ล่ะ
พอมีอยู่ค่ะ แต่มันเป็นแต่ลูกมัน
พอมีแบ่งปันอยู่นะครับเนาะถ้ามีหยังก็โทรมาหาน้องเพิ่นเอาเดี๋ยวลองสอบถามน้องเพิ่นว่าตั้งแต่ผุนมาฮอดปี เป็นจังไดเนาะครับเนาะการจะเริ่มเติบโตเนาะว่าแพะเพิ่นกับผมก็คิดว่ามันก็โอเคอยู่มันก็หลายเข้ามาเรื่อยมาเรื่อยเนาะเพิ่นก็ขายไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวเราไปสอบถามน้องน้ำเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำเนาะ
จ้า
ฟาร์มอยู่ไสนี่บอกพี่น้องอีกครั้งแหน่
ฟาร์มแพะที่จริงชื่อฟาร์มแพะปิ่นโตมาก็จะรู้จักกันอยู่ดอกฟาร์มแพะปิ่นโตอยู่เขื่อนพระปงค่ะ
อ๋อ ครับผม ครับผม
นะคะตำบลช่องกุมด้วยจ้าบ่แม่นพระปงสระแก้ว
ตำบลสงกุมเนาะ
จ้า
ครับผม
ถ้าถามเรื่องแพะลูกน้อย มีปล่อยค่ะ
ครับผม
ลูกน้อย
อ๋อ
ตอนนี้จะปล่อยแค่เฉพาะผู้ขุนเล็กขุนใหญ่
อ๋อแพะขุนเลยที่
จ้า
ครับผม
ยังน้อยๆยังเสียก็พอไปได้แล้วนะคะ
ไหนตัวนี้ ตัวนี้เนาะ
ค่ะตอนนี้ลูกน้อยกำลังผลิตได้ประมาณ10กว่าแม่
ตัวนี้ก็ปล่อยขุน อ๋อสิก็แม่เป็นตัวผู้รักที่ปล่อยขุนตัวผู้เนาะ
เป็นตัวผู้หลาย จ้า
ครับผมอ้าวบอกผมโทษพี่น้องอีกครั้งนึงนะครับผม
098
098
63
63
64
64
290จ้า
290เนาะ
จ้า
ฟาร์มแพะปินโตว่าที่เพื่อนพระโปร่งเนาะเคยมาอัปเดตครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
จ้า จ้า มาและค่ะครั้งหนึ่งตอนนั้นก่อนหน้านั้นจะเป็นน้ำท่วมเนาะ
ครับผม โอ้ตอนนั้นน้ำท่วมครับผม
จ้าตอนนี้ก็ติดต่อรถดินมาว่าสิลงก็ยังบ่ได้เฮ็ดโครงมาตรฐาน
อ๋อที่ต้องปรับปรุงฟาร์มใหม่เนาะครับเนาะมาตรฐานนะครับเนาะ
สิสร้างฟาร์มมาตรฐานใหม่
ครับผมอ้าวมาเบิ่งแพะเฮานี่เป็นจังไดครับผม
จ้า ณตอนนั้นก็คือ10กว่าโตที่เบิ่งวังนั่นนะที่น้ำท่วม
เออแม่นครับผม
ที่นี่ก็อาศัยซื้อแม่ทองมาลงอีก20แม่
โอ้คือจะไปทองเอง
ลงทุนไปอีก 200,000
โอ้200,000
จ้า20แม่นี่หลักแสน200,000แน่นอน
แม่นั่นแหล้วเนาะ
ค่ะ ที่นี่ก็เอาไปปล่อย10ชุดแรกได้10โตก็ได้เงินมาก็มาหมุนอีก10โต ก็โต10 20โตที่เหลือนี่คือออกลูกได้7แม่แล้ว
อ๋อรู้สึกเก็ตแม่แล้ว
ก็ได้ประมาณ3-4เดือนเพราะนางซื้อแบบท้องมาค่ะ
โอ้สู้ไปทองมา
จ้า เนี่ยคือแบบท้องใหญ่ๆนี่ก็จะออกแล้วค่ะ
เอาทองใหญ่ๆสันเนาะเอาทองใหญ่
ใช่ๆออกลูกตอนนี้6-7แม่ แม่หนึ่งก็แฝดแน่แม่หนึ่งก็บ่แฝดก็ธรรมดาแต่ว่าแข็งแรงทุกตัว
ครับผม เขาก็ได้กำไรจากลูกมันนี่แล้วเนาะ
ใช่จ้ะแม่ก็เฮ็ดพันธุ์ไปเรื่อยอีก2รุ่น 3รุ่นก็สิปล่อยชุดหนึ่ง
ครับ โอ้ นี่พี่น้องแพะเพิ่นก็มีแต่แพะทองๆเนาะเอาสม
นี่ เนี่ยรุ่นนี้
ตัวไหนไหน
เนี่ยรุ่นนี้กำลังงามๆนี่จะปล่อยค่ะ2-3 ตัว
โอ้รุ่นนี้เนาะ
ใช่
ต้นนี้บอกว่าเขาจะคุ้นขาย
ใช่ใช่จ้ะนี่ขุนน้อย
อ๋อคุณน้อย
อันนี้คือรุ่นขุนน้อย
คุณน้อยเนาะ
ขุนน้อย
คุณน้อยตัวผู้ไว้ที่
ตัวผู้หลายค่ะตัวผู้10 กว่าตัว
อ๋อตัวผู้ อ๋อตัวผู้ก็มีแต่สิคุ้นขายเห็นแล้วเนาะ
แม่นจ้ะตัวแม่เขาก็จะจงเอาเฮ็ดแม่สาวขายแม่สาว
จงไว้เฮ็ดแม่สาวครับเป็นพันธุ์มันเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตัวผู้นี่ถ้าพี่น้อง คุณถ้าเพิ่นคุณขายถ้าตัวใดงามเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้อยู่เนาะ
ได้จ้ะ
เอาเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้มีแต่ขายอย่างเงี้ยต้นๆพี่น้องเห็นบ่
จ้ะ
ครับผมเราบ่จำเป็นต้องว่าสิเอาไปขายชำแหละเนื้อเนาะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้
จ้ะไม่จำเป็นจ้ะบางคนเอาไปอยู่อีก5 เดือนก็ทับได้แล้ว
ทับได้แล้วว่าติ
ใช่
ครับผมนี่
เขาก็ซื้อไปหลายตัวอยู่
อันนี้เราคุณขายนี่ประมาณจักเดือนจั่งสิขายได้นี่แหม
3 เดือนกว่าค่ะ
อ๋อ 3 เดือนกว่าเนาะพี่น้อง
อันนี้ออกมาได้เดือนหนึ่งได้อยู่มั้ง
เดือนหนึ่งได้ก็นะ
จ้ะ อีก3 เดือน
ช่วงนี้ราคาเป็นจั่งใดครับผมราคาขึ้นราคาลง
ราคา ขึ้นอยู่นะ
ราคาขึ้นบ่
จ้ะราคาพอได้อยู่ราคา มันพอมีแฮงอยู่
พอมีแฮงกว่าเก่าเนาะ
จ้ะมีแฮงอยู่มีแฮง
มีแฮงกว่าเก่าก็แต่ช่วงน้ำท่วมอะเนาะ
น้ำท่วมว่างนั้นราคามันบ่ค่อยมี
<laughs> ราคาลงว่าติ
จ้ะราคามันลง
ราคามันลงพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ราคาก็แพง
มัน ใช่ช่วงนี้ราคาได้เพราะว่าราคาส่งออกเนาะ
ราคาส่งออกพร้อมเขานะเพราะว่าตลาดก็จะเริ่มเปิดแล้วเนาะจะเริ่มเปิดก็ราคาส่งออกก็เพราะว่าก็การค้าการขายตลาดมันกว้างไปเรื่อยพี่น้อง
จ้ะ จ้ะตลาดกว้างบ่อย่าว่ามันสิตันขายซื้อแพะมาขายบ่ได้เป็นไปบ่ได้ค่ะ
ครับ ครับผมบ่มีตันพี่น้องมันมีแต่กว้างไปเรื่อยครับผม
นะอายุ6 เดือนท้องแล้วทั้งเทิง
ตัวนั้นตัวบุญบ่
ใช่ค่ะ 6 เดือนที่เลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นน้อยๆน่ะ
อ๋อ อ๋อนั่น 6 เดือนท้องแล้วพี่น้อง
ท้องแล้ว ใช่มันเป็นแม่สาวท้อง
อ๋อแม่สาวท้อง
คือถ้าเราเลี้ยงตัวแม่ไว้ยังไงก็โอกาสท้องมีใช่
แม่นั่นแหล้วเนาะเพราะว่าเรามีตัวผู้คุมฝูงเนาะ
จ้ะ ตัวผู้ออกไป2 ตัวแล้วนี่เหลือตัวหนึ่ง
มันตัวหนึ่งบ่นี่ตัวผู้พูนบ่
อืม จ้ะเหลือไว้ตัวหนึ่ง
ตัวผู้ตัวนั้นตัวหนึ่ง ส่วนมันเห็นแต่พี่น้องถามว่า คือจั่งบ่ถามราคาให้เพิ่นแหน่ว่าซั่นว่าราคามาจักบาท
ราคาถ้าแม่ท้องยังของหนูยังบ่ทันได้ขาย
ลองบอกคร่าวๆเพิ่นดูให้เราซื้อมาราคาประมาณเท่าใดลองบอกคร่าวๆ
แม่หนึ่งขั้นต่ำก็6,500ฮอด 15,000บางตัวงามก็15,000
6,500เด้อพี่น้องครับผม
12,000 8,000แล้วแต่ค่ะแล้วแต่
ครับผม มันก็ตามตัวมันเนาะ
ใช่ตามโตมัน
มันก็ตามตัวเราก็กะเกณฑ์บ่ได้เว้ยติ
แฮ่งโตใกล้คลอดก็7-8,000พู้นแหล้ว
แม่น เราก็กะเกณฑ์บ่ได้เนาะเราก็บอกคร่าวๆให้พี่น้องรู้เนาะ
ใช่ จ้ะ
เพราะว่าบางตัวมันก็ตัวงามมันก็ราคาอีกราคาหนึ่ง
ใช่
ตัวธรรมดาก็อีกราคาหนึ่งพี่น้องก็ราคาต่างๆก็6 7 8,000พู้นล่ะเนาะถ้าเป็นแม่ท้องครับผม
จ้ะ 6 ฮอด6,500ฮอด15,000สูงสุด
ครับผมราคาสูงสุดเนาะ
ประมาณนี้ใช่
เริ่มต้น6,500ฮอด15,000เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากได้แม่ท้องว่าติ
จ้ะ จ้ะ
ครับผมประมาณนั้นล่ะพี่น้องครับผม ถ้าแพ้คุณก็กิโลละ100กว่าเนาะ
150 60นี่
150 60ช่วงนี้เนาะแต่ก่อนมัน100แค่120เนาะ
จ้ะ 120ตอนนี้มัน 100
แต่ก่อน
ตอนนี้100กว่าขึ้นยังไงก็ 150 60
ครับ แต่ก่อนก็100 แต่120แต่เดี๋ยวนี้ 150 60
แต่แม่สาวสตาร์ตตั้งแต่บ้านหนูขึ้น3,500ขึ้น
อ๋อแม่สาวที่ว่าบ่ทันท้องแม่นบ่
ยังค่ะคือเป็นแม่สาวคือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าท้องแล้วหนูก็ตี4,500 5,000อยู่ประมาณนี้
อ๋อ อ๋อตัวนี้ อ๋อ 4,500 5,000ถ้าบ่ทันท้องเราก็สตาร์ต3,500ขึ้น
ใช่ๆสาวน้อยสาวใหญ่แต่ว่าถ้าท้องรุ่นใหญ่ก็สิราคาหนึ่ง
ครับพี่น้องราคาประมาณนี้ล่ะ ราคาหนึ่งเขาอัปขึ้นอีกเนาะมันก็มีหลายเกรดหลายราคาพี่น้องเพราะว่าแพะมันก็มีหลายรุ่นหลายเกรดหลายราคาเนาะ
ใช่ หลายรุ่นจ้ะ
เราก็บอกคร่าวๆกันครับผมก็เบอร์โทรก็ให้ไว้แล้วล่ะเดี๋ยวท้ายคลิปจะให้เบอร์โทรพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะตอนนี้เนาะนี่
จ้ะ จ้ะตัวเนี้ยคือสาวทับแล้วเนี่ยท้องแล้ว
แม่สาว เอาทับแล้วท้องแล้วนี่เป็นแม่สาวว่าติ
ท้องได้2 เดือนจ้ะเป็นแม่สาว
นี่ล่ะตัวนี้พี่น้อง
งามนะ <chuckles>
นี่งามนี่หุ่นหลังตรงดีพี่น้องนั่นนะ
หุ่นเขาเพรียวงาม
ก็เพี้ยวหลังตรงดีครับผม
นี่อายุ6 เดือนกว่าเอง
6 เดือนกว่าเนาะ
ใช่
หุ่นทั้งพุ่นก็หลายเนาะทั้งพุ่น
จ้ะท้องแก่หลายโตค่ะเพราะว่าซื้อจากท้อง
บางที ต้องแก้หลายตัว
อ่อนๆมาก็มาแก่ทางหน้าออกลูกต่อหน้าเราก็มีหลายโตอยู่
แม่น
มันก็ออกใหม่น่ะก็ได้ตัวหนึ่งจ้ะ
แม่นบ่เอาไม้แม่นบ่ ที่ตัวนั้นกันตัวผู้กับตัวผู้นั่นน่ะ
ตัวผู้เบิดเลย
โอ้ตัวนั้น
ลูกมีแต่ตัวผู้
น่าเป็นพ่อพันธุ์เนาะขาใหญ่ดีทั้งเนี่ย
จ้ะ ขาใหญ่
ซั่นบ่แม่มัน
มีอยู่สองจ้ะแม่มันน่าจะมีอยู่สองตัวจะจงไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์
อืม อ๋อ
จะขุนงามๆพอได้ปล่อยพ่อพันธุ์
คนงามๆ ก็ปล่อยพ่อพันธุ์ตัวนี้ออกไปเนาะ
ค่ะ 4 เดือน5 เดือน แล้วรุ่นนี้ก็จะเอาออกแล้ว
อืม แม่นไปเราก็สับเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
ใช่จ้ะมีสับเปลี่ยนมาสองรุ่นแล้วบ่เคยมีว่าเลือดชิด
อืม อืม โอ้บ่มีละชิด
เพราะว่า บ่เพราะว่าได้พอรุ่นนี้ท้องเบิดแล้วก็เอาไปรุ่นใหม่
อืม
ถ้าถามว่าเลือดชิดบ่ไม่ชิดค่ะยังไงก็ไม่ชิดเพราะว่าตัวผู้มันจับต้องได้ไงราคา 8,000 10,000ก็ดีก็จับมาได้
แม่น แม่น
ตัวแม่เขาก็ยังซื้อ8,000 10,000ก็ยังซื้อได้ไง
แม่นเพราะว่าตัวผู้ถ้าทรัพย์ของเราเบิดแล้วเราก็ปล่อยออกไป
ใช่ปล่อยออกไป
เราก็หาตัวผู้ตัวใหม่มาเข้า
ถูกต้องจ้ะ
บ่มีเลือดชิดเนาะ
บ่มีค่ะ
รับรองได้เด้อพี่น้องบ่มีเลือดชิดเด้อครับผมบางคนว่า
บ่ได้ซ้ำไปซ้ำมาหลายปีบ่เป็นไปบ่ได้
บ่ได้ซ้ำไป ครับบ่ได้ซ้ำไปซ้ำมาเนาะ
จ้ะ
บางคนย้านว่าลูกพ่อสิมาทับลูก
ลูกพ่อเดียวบ่แม่นค่ะ
ครับผม
พ่อบ่ได้ทับลูกแน่นอน
ครับผมรับรองครับผมฟาร์มนี่เนาะฟาร์มปิ่นโตพระปรงเนาะนี่
ค่ะ นี่ก็แม่ยักษ์มีแม่ยักษ์อยู่สี่แม่
อืม นี่บ่แม่ยักษ์นี่โอ้ตัวนี้มันเคยออกลูกยังนี่
จ้ะ ออกไปแล้วชุดหนึ่งสองโตคือกันแฝด
อืม อืม
ชุดสองก็ได้แฝด
อืม
มีแม่ยักษ์อยู่สี่แม่
ตัวนี้งามมากเลยนี่
จ้ะไปคือควายน้อยนะงัวน้อย
ตัวนี้ กล้วยน้อยเอองามมากตอนนี้ท้องอยู่บ่เนี่ย
ท้องค่ะท้องแก่แฝดคือกันค่ะ
โอ้ท้องแข็งพี่น้องตัวนี้งามมากเลยพี่น้องตัวนี้งามมากที่ตัวนี้ก็งามนี่ตัวดำนี่
ตัวดำก็ท้องแก่แต่นางเริ่มเฒ่าแล้วเดี๋ยวจะได้อีกสองรุ่นรุ่นหนึ่งสองรุ่นก็
อืม อืม อืมน้ำเฒ่าแล้ว อืม จะปล่อยเนาะปล่อยออกเนาะเป็นแพะเนื้อไปเนาะ
ปล่อยออก เป็นใช่เป็นแพะพุด
แพะปลดไปเนาะครับผมเอาแพะปลดนี่มันขายจั่งใดลองถามพี่น้องดูดิ
แพะพุดเขาก็ซื้อราคาเหมือนขายกิ่ง80 90 95 100แล้วแต่
อ๋อ อ๋อเขาขายเป็นกิโลคือกัน
จ้ะ
อ๋อ
ก็คือเขาเอาไปเชือดนั่นแหละเชือดเนื้อขาย
อืม แต่ว่าเลือดมันสิเหนียวบ่ล่ะเนื้อมันจะเหนียวบ่เนื้อมันน่ะ
เนื้อ มันก็พอปานกัน
พอปานกันเนาะ
จ้ะ
อืม
ให้เนื้อแซ่บก็ต้องนุ่มๆน้อยๆนี่นะ
นุ่มๆเนาะก็พอปานกันกับพวกงัวพวกควายอะเนาะ
จ้า
คือกันล่ะเนาะ
เนื้อนุ่มเนื้อน้อยแหละเนาะ
อืมพี่น้อง
ออกแฝดก็หลายแม่ค่ะ
ครับผม
มีกาแฟดนะกาแฟด
ตัวนี้ก็แฝด
ลูกแฝด
เออมีแฝดเนาะ
คือ โครงมันใหญ่เขาก็อยากได้โครงใหญ่ๆลงคอก
แม่นอยากได้โครงใหญ่ๆแหล้ว
มันออกแบบสมบูรณ์กินสมบูรณ์กับแฝดที่โตสุดกับแฝดทั้งหลังน่ะกับแฝด
แฝดบ่เดี๋ยวเรามาเบิ่งฝั่งผีดิมามาเบิ่งผี
แม่น
ฝั่งผีนี่
ออกแฝดหลายแม่
อืม
นี่อีนางนี่แฝดสาม
อันนี้แฝดสามเลยบ่เนี่ย
จ้ะ
ไสลูกมันล่ะหั้นนี่
ลูกนอนอยู่พู้นทางใต้พู้นแฝดสามโต
อ๋อนั่นอยู่ใต้พู้น ลูกน้อยก็หลายอยู่เนาะบ่แม่นมันเกือบ10ตัวลูกน้อยน่ะ
จ้ะ พอ 10 กว่าค่ะ
อืมเกือบ10กว่าพี่น้อง
10กว่าโต
เกือบ10กว่าตัวพู้นน่ะเห็นบ่
ถ้านับนี่ออกเมื่อวานก่อนอีกสองโตก็ได้อยู่
อ๋อ
หลายโตแหละ
เอาออกมันบ่มีตายบ่มื้อนี้
ออกบ่มีตายเลยค่ะ
บ่
ออกลูกย่างได้ชั่วโมงหนึ่งก็ย่างได้แข็งแรง
เออคือจั่งออกสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์ทุกโต
อืมนะ สมบูรณ์ทุกตัวเนาะ
ในที่ว่ามันแทะมัน
ครับผม
ชนกัน
เนาะพี่น้องเนาะแพะฟาร์มนี่บ่มีแท้งครับผม ออกลูกมามีแต่ย่างได้เนาะพี่น้อง
ย่างได้ทุกโต
ย่างได้ทุกตัวครับผมรับประกัน
คือจังถ่ายคลิปงวดที่แล้วอะ
ครับผม
ออกลูกยามคืนฮอดบ่ฮู้
ออกลูกตกตารางก็ย่างได้
<laughs> ตกตาราง
ยังได้ทุกตัวครับผมบ่มีแท้งเนาะแพะฟาร์มนี่เนาะ
บ่ค่ะ
บ่มีแท้งมาตรฐานนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องได้ฟาร์มนี่ไปก็คิดว่าก็โอเคแหละเพราะว่าเจ้าของเพิ่นบอกว่าบ่มีแท้งเลย
แล้ว บ่มีแท้งค่ะ
บ่มีแท้งบ่มีการสูญเสีย
ตรวจโรคฉีดยาตลอด
ตัวโรคฉีดยาตลอด
ยาถุงเสียไม่มีตอนเนี้ยไม่มี
อืมที่
ยังเป็นพยาธิเราก็ฉีดตลอด
เฮาฉีดตลอดเฮาฉีดเองบ่ครับผม
อืม ฉีดเอง
ฉีดเองอ๋อแสดงว่าการดูแลรักษา
คือถ้าจ้างมันเบิดหลาย
เบิดหลายหั้นแหล้ว
รอบที่แล้วแค่10โตหนูลองทดลองเบิ่งคือฉีดยาครั้งหนึ่งเบิด2,000กว่าบาทนะ
อ๋อ โอ
ยาบ่ได้แค่เข็มเดียวโตละ2 เข็มตัวไหนเป็นไอแน่ก็ 3เข็ม
้ อืม อ๋อ
มันก็บวกไปเรื่อยบวกไปเรื่อย
2,000 กว่าบาทก็ได้แพะตัวหนึ่งหมดนั่นว่าติ
จ้ะ
เออพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดเฮาอั่น
แล้วเรา3 เดือนฉีดเทื่อหนึ่งเราสมควรเสียเดือนละ2-3,000ไหมล่ะ
เออ แม่นเพราะว่าได้ 3,000นี่มันก็สามารถซื้อหัวอาหารได้เนาะ
คิดเองค่ะ จ้ะหัวอาหารยังได้คุ้มกว่าอีก
ซื้อหัวอาหาร ค่าน้ำมันรถตัดหญ้าเราก็ยังได้เนาะก็คิดว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องถ้าเราเรียนรู้เองดีกว่าเนาะ
เรียนรู้จ้ะ
เรียนรู้เองดีกว่าครับผม
นั่นน่ะนั่นก็ออกลูกแฝดนั่นน่ะน้อง
อืม บ่นางนั่นเนาะ
จ้ะ
อืมโตอย่างใหญ่
ยักษ์ใหญ่หลายตัวมียักษ์ใหญ่อยู่
เออ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องอากาศมันร้อนมันก็ยังออกมากินเนาะ
นางอาบแดด
โอ้อาบแดดโอ้อาบแดดมักอาบแดดนะ
ไปในฮ่มบ่เข้านะ
บ่
เนี่ยกลางยามเว็นน่ะนางจะออกมากินอาบแดดแล้วก็นอน
อ๋อมากินอาบแดดอ๋อ
นอนเล่นจั่งซี้แหละเนี่ยนี่ก็จะ นี่ท้องใหญ่
นี่นอนเล่นอาบแดดสิเนาะ
ท้องใหญ่สิออกลูกหลายโตเพราะคือแพะในท้องนะ
อืม ครับผม อืม ขอท้าได้พี่น้องเด้อ
อืม
คิดว่าผมว่าฟาร์มนี่นะมันก็จะเริ่มเติบโตไปเรื่อยเนาะ
จ้ะจาก 10จาก4โตเป็น10จาก 10โตเขาก็เริ่ม
เดี๋ยว ที่โต ครับผม
สะสมไปเรื่อยๆเทค่ะ
โอกาสหน้าเนาะมันก็สิเทหม้องนั้นเนาะหม้องต่ำๆเนาะ
เพราะว่ายังเนี่ยก็รอติดต่อรถดินไว้จัก5 รถไอ้50รถ
เออ ครับผม อืม
สิเทให้มันเสมอกับตัวเทิงเพราะน้ำใช่มันน้ำมันจะบ่ท่วม
แต่มันกับตัวเทิง แม่นมันจะบ่ท่วมเนาะ
แล้วก็จะเฮ็ดโครงดีดใหม่
เออเฮ็ดโครงดินใหม่
เฮ็ดเป็น2ล็อกข้างๆเหมือนบ้านนั่นแหละเป็นมาตรฐาน
ครับ ครับผม มาตรฐานเลยเนาะ
ใช่รถแล่นเข้าไปจอดข้างในเอาอาหารขึ้นเป็น
เออแล้วแม่น
เขาเอิ้นหยังนะยืนโรงเหรอเออยืนโรง
เออยืนลงยืนลงยืนลงเขาก็เรียกยืนลง
แล้วเวลา แดดร้อนๆเราก็ปล่อยมันมาอาบแดดข้างนอก
เออเพิ่นเอาหม้อออกนี่เนาะหม้องนี้ก็เป็นลานอาบแดดมัน
ใช่ เป็นลานอาบแดด
หม้องนั้นก็เป็นโรงมัน
ใช่
นี่พี่น้องเพิ่นก็มีโครงการโอ้ยโครงการเพิ่นไกลพี่น้อง
ก็ ไกล
ไกลยาวเพิ่นเลี้ยงมามาตรฐานแล้วเพิ่นเรียนรู้หมดทุกอย่างแล้วครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงลูกค้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆจนว่าบ่มีแพะขายว่าติ
แต่บ่มีตอนนี้มันน้อยเขามาขอรุ่นน้อยไปบอกว่า
อืม อืม
ยังไม่ถึงอายุที่มันจะปล่อย
อาแม่นนั่นแหล้ว
เขาก็อยากได้กำไรตรงที่ว่ามันได้น้ำหนักได้ตัวได้อะไรเงี้ยนี่มันออกใหม่ๆก็จะมาเอามันก็บ่แม่นแนวไง
แม่น มันก็บ่แม่นแนวแหล้วเพราะว่าเราต้องเอาอายุที่ปล่อยเนาะ
<chuckles> อายุที่ปล่อยรุ่นเนี่ยถ้าน้ำหนักเนี่ยรุ่นเนี่ยกำลังปล่อย
อืม อืมรุ่นนี้ได้อยู่นี่รุ่นนี้ได้อยู่
ใช่ๆรุ่นนี้
ได้อยู่นี่
เลี้ยงให้มันได้รุ่นนี้จะปล่อยหมดทั้งหมดเลย
อืมแม่น ถ้ารุ่นนี้มันบ่ได้แล้วนี่
น้อย
รุ่นนี้เขาไปเลี้ยงได้อยู่นี่แต่ว่ามันก็บ่ได้กำไรเราเนาะ
บ่ได้
มันบ่ได้กำไรเราพี่น้อง
เอาเลี้ยงมาตรฐานสมพอราคาขายของคำว่าแม่ค้าเนาะเราก็อยากได้กำไร
อืม อืม แม่นเราก็อยากได้กำไรเนาะ
จ้ะ
แป๊บเดียวเดือนสองเดือนมันก็อ้วนแล้วเนาะมันก็ใหญ่เราก็สามารถได้กำไรได้
จ้ะ จ้ะ
ถ้ารุ่นนี้ส่ำนี้ก็พอปล่อยได้เนาะนี่เนาะ
จ้ะ
นี่รุ่นก็พอปล่อยได้ ที่พี่น้องเห็นบ่นี่บางตัวก็มานอนอยู่นี่เห็นบ่นี่
10 กว่าโต
สิกดโตแต่ว่าลูกน้อยหลายอยู่พี่น้อง ลูกน้อยมันก็หลายอยู่นี่
นี่นอนคู่กันกับแฝดตัวผู้ทั้งคู่นี่ก็ตัวผู้นั่นก็ตัวผู้ใช่ตัวผู้เกือบจะทั้งเบิด
บ่ ตัวผู้ หักออกมาคุณเนาะ
ขุนค่ะ
เนี่ยงาม
กำลังเนี่ยก็ยังว่าสิเฮ็ดห้องขุนสิเฮ็ดดีดใหม่
ผิดไม่เห็นของคุณเนาะ นี่ครับผม อ้าวมาข้างในท้ายคลิปแล้วก็ฝากกดโทรไปน้องอีกสักครั้งเนี่ย
098
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เอามันก็เก่าเนี่ยแล้วมันจังชัดดี
99
อ้าวเบอร์ยังครับผม
เบอร์ 098
ครับผม
6364290 ละฟาร์มน้องปิโตค่ะ
น้องปินโตเนาะ
ค่ะฟาร์มพระปง
น้องพี่ปูพระโป่งเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ตำบลชงกลุ่ม
ใช่
อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้องอยากเข้ามาสอบถามหรือว่าอยากโทรมาสอบถามคนก็โทรมาสอบถามได้เลยครับเด้อ
สอบถามได้ค่ะ
ครับผมราคาก็เป็นกันเองเนาะถ้ามีแบ่งก็แบ่งแต่ว่าตอนนี้เมื่อจะที่เน้นพวกแพะน้อยขุนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมแพะน้อยขุนก็ราคาที่เขาบอกนะพี่น้องก็ตามราคามันเนาะ
ใช่ๆตอนเนี้ยถ้ามีใครมีรุ่นขุนเล็กขุนใหญ่อะ
ตามแม่แพะ ครับผม
เขาวิ่งจับกันหมดแหละพี่เนาะ
ครับผมนั่นแหละครับผม
ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับน้องพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับผมสวัสดี
ขอบคุณค่ะ